สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับ Crypto Today ประจำวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่วันที่ 1 เริ่มต้นกับตัว BTC ครับ ดูเหมือนจะมีข่าวดีขึ้นมาหน่อยครับผม เพราะภาพในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมงครับ หลังจากที่รอลุ้นกันมานานครับ ที่เห็นเป็นภาพไซด์เวย์อยู่ที่ราคา 28,500 เหรียญและ 30,500 เหรียญครับ คือช่วงนี้ครับ เกิดเป็นภาพไซด์เวย์ ไต่เส้น EMA 20 และเส้น EMA 50 ที่ตัดกันครับ และณจุดนี้ครับ ที่เส้น EMA 20 เริ่มตัดชันขึ้นครับ ประกอบกับภาพ RSI ที่อยู่ตรงบริเวณเส้นกลางครับ เมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมครับ ลงย่อมานิดนึงแล้วก็เกิดเป็นแท่งเทียน ยาวขึ้นไปครับ สำหรับคนที่สายเล่นสั้นนะครับ ตรงนี้ คงจะมีกำไรคำโตอยู่นะครับณจุดตัดตรงนี้ครับ สมมติเข้าซื้อตรงนี้ครับ และเมื่อณวันนี้ครับ 3 เท่าของความเสี่ยง ซึ่งนั่นก็หมายความว่า 3 เท่า ของความเสี่ยง ถ้าเสียแค่ 1กำไรก็ 3 เท่าครับ 3 เท่า ของส่วนที่เสียครับ ลองคิดเทียบอัตราส่วนดูครับ หรือ ง่ายๆกว่านั้นครับ ค่า RR Risk Reward ครับณจุดตัดครับ และณตอนนี้ ราคาไต่อยู่ที่ประมาณนี้ครับ Stop Loss อยู่แถวแถวโลล่าสุดก็ประมาณนี้ครับ ผลตอบแทน 2.46 ครับ หรือเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 8.45 ถือว่าเยอะครับ ผมจะซูมเอาออกมาในภาพที่ใหญ่กว่านั้นครับที่ไกลกว่านั้นก็เป็นภาพ Time Frame Day ครับ มามองในส่วนของเรื่องสัญญาณกลับตัวครับ มีสัญญาณครับเกิดเป็นภาพ bullish ในภาพ Time Frame Day ครับ ที่ณจุดนี้ครับ วันที่ 27 ครับ เราก็จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นครับว่า ภาพ แท่งเทียน เมื่อวาน โทษนะครับเมื่อวันที่30พฤษภาเกิดเป็นแท่งเทียน ยาวขึ้นไปครับ ไปแตะราคาอยู่ที่ 31,700 เหรียญ หรือประมาณ 3,000 หรือประมาณ 32,000 เหรียญครับ พูดผิดครับ 32,000 เหรียญครับพูดผิดนิดนึงครับเพิ่งออกเวรมาครับนอนน้อยไปหน่อย โอเค EMA 20 เริ่มทำชันขึ้นครับ ประกอบกับภาพที่ยกไฮก็คือเป็น New High ครับในรอบ หลายวันที่ผ่านมาครับหรือในรอบเดือน จะเห็นภาพที่ชัดขึ้นครับวายออกมาอีกให้ไกลกว่านี้ครับเป็นภาพ Time Frame Week ครับ โอเค ภาพ Time Frame Week ถ้าเพื่อนๆได้ชมจากคลิปที่แล้วเมื่อวันที่ 27 พฤษภาครับ ผมจะตีเส้น trend line ครับเส้นแนวโน้มเส้นนี้ครับที่เป็น downtrend อยู่ครับ ถ้าสายถือยาวเนี่ย ก็ ยังไม่ใช่จุดที่เป็นจุดกลับตัวโดย 100% ครับเพราะณจุดนี้ครับ มีสัญญาณกลับตัวไปก็จริง แต่1แท่ง1สัปดาห์นะครับผมนับจากแท่งนี้1 2 3 4 5 6 7 8 9เป็นเวลา โดยประมาณ10สัปดาห์ครับ และ สัปดาห์นี้เหลือเวลาอีก4วันกับ22ชั่วโมงโดยประมาณ5วันครับ10สัปดาห์นี้ก็2เดือน2เดือนกว่าแล้วเนาะ2เดือนกว่า และสัปดาห์นี้ยังไม่ครบสัปดาห์ครับมีแท่งสีเขียวรีเจ็คราคาขึ้นไปครับแต่อยู่เหนือ 32,000 เหรียญครับโดยประมาณ ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับสายเล่นสั้นครับสายเล่นสั้น มองไปที่ ความเสี่ยงครับณจุดนี้ก็พอได้ครับ โลล่าสุด ประมาณนี้ครับ แล้วขึ้นไปแตะ test อยู่ที่เส้นแนวโน้มครับเส้น trend line อยู่ที่ประมาณนี้ 1.36 ครับ สำหรับสายเล่นสั้น ก็น่าจะ พอไปได้ครับ ถามว่าสายถือยาวกลับตัว 100% ไหมยังครับเพราะว่าถ้าเกิดขึ้นไป test ที่ เส้นนี้ครับ ต้องทะลุยืนอยู่เหนือ 39,700 หรือ 4,000 ครับ 4,000K หรือ 40,000 เหรียญครับณเส้นนี้ครับในภาพ Time Frame Week ถือจะมองว่าเป็นสัญญาณกลับตัวที่ น่าสนใจครับ วันนี้ BTC อาจจะยาวหน่อยนะครับ ก็หลายๆคนเพื่อนๆที่เข้าซื้อไว้ก็ อาจจะหลุดลอยกันไปบ้างแล้วครับยินดีด้วยครับ โอเค ขอย่อยลงไปในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมงอีกครั้งครับณตอนนี้ครับ กราฟ ได้ทำวิ่งอยู่ที่ราคาที่ ขึ้นไป test อยู่เส้น EMA 200 ครับ ทำเป็น Channel Parallel อยู่ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าหาก ใครจะ มองไปที่ความเสี่ยงครับ ราคาก็ควรจะยืนอยู่เหนือเส้นนี้ครับเส้น EMA 200 ครับ แล้วไปต่อ อย่างนี้โอเคมี จุดคุ้มทุนที่ค่อนข้างสูงหน่อยครับเพราะว่า ถ้าเกิดยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 เป้าหมายต่อไปหยาบๆนะครับในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมงก็ต้องเป็นเส้น trend line ที่เราเปิดดูในภาพใหญ่เมื่อกี้ครับ คือเส้นนี้ครับที่บอกไว้ว่า ถ้าขึ้นไปเนี่ยราคาต้องไปแตะ test อยู่ที่ราคา 40,000 เหรียญครับ ประมาณนี้ ก็คือเส้น downtrend ของเราเนี่ยครับ โอเค ในส่วนของตัวเหรียญ BTC ครับ ก็ต้องรอดูครับ วันนี้ปิดแท่งเทียนแท่งนี้ในภาพ Time Frame Day ก็ ปิดไปแล้วครับวันนี้ที่ 7 โมงครับรอ 7 โมงพรุ่งนี้ครับ 7 โมงเช้าครับ ว่าสามารถยืนอยู่เหนือเส้น EMA 200 ได้หรือเปล่าครับ สำหรับสายนักลงทุนที่ มองหากำไรคำโตครับ ต่อไป จะเป็นตัว เหรียญเช่นเคยครับลูกคู่ Ethereum ครับEthereum ก็เช่นกันครับเปิดในภาพ Time Frame Week เลยครับ ย่อลงมาครับ มี Reject ที่เป็นแท่งแดง เมื่อวันที่ 4 เมษายนครับตั้งแต่ 4 เมษายนตืดๆลงมาครับ1แท่ง 1 สัปดาห์ครับจะเห็นว่า และนะสัปดาห์นี้เริ่มต้นวันที่ 30 พฤษภาครับ เริ่มต้นสัปดาห์ใหม่ ซึ่งปิดแท่งสัปดาห์นี้ก็วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ มาดูกัน ว่า จะจบ ที่ราคายืนอยู่เหนือ ราคา 2,000 ใกล้ที่สุดนะครับ แนวต้านก็คือ 2,000 เหรียญครับ ประมาณครับเส้นนี้ ย่อยลงไปในภาพ Time Frame Day ครับ ก็ยังขึ้นไป test อยู่และตกลงมาครับซึ่งตอนนี้กำลัง retest อยู่กับเส้น EMA 20 ในภาพ Time Frame Day ครับ ย่อลงมา กรณีที่ 1 ครับ จะเด้งกลับขึ้นไป ปลายทาง เส้น EMA 50 หรือที่ราคาประมาณ 2,400 เหรียญครับ เส้นนี้ครับ 2,400 2,500 ผมตีให้ประมาณนี้ครับ ในภาพ Time Frame Day ย่อยลงไปในภาพ Time Frame 4 ชั่วโมงครับ ภาพ Time Frame 4 ชั่วโมง เส้น EMA 20 เริ่มตัดขึ้นครับ คงจะเป็นข่าวดีเนาะแต่ ควรระวังตรงที่ เส้น RSI Divergence ครับตอนนี้อยู่ที่ 57.75 ครับ กำลังทำโลที่ต่ำลงครับ โลที่ต่ำลง ลงมาสุดไหมถ้าลงมาสุดก็อาจจะกลับมาเทสอยู่ที่บริเวณนี้ครับ เส้นแนวรับที่สำคัญก็คือ 1,784 เหรียญ นิ่งนอนใจไม่ได้ครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันเป็นเกณฑ์ขาขึ้นแล้วก็ยังไม่ 100% ครับ โอเคเดิมๆเป็นตัว XRP ครับแต่วันนี้ขอนำด้วยเวลาที่ จำกัดนะครับ ขอนำเสนอตัวเหรียญที่น่าสนใจครับก่อนหน้านี้คลิปก่อนๆถ้าเพื่อนๆที่ติดตามดูการวิเคราะห์กราฟครับ ก็จะมี ADA Cardano เนี่ย นำเสนอกันมาบ้างแล้วแต่ Cardano เนี่ยน่าสนใจก็คือครับผมเปิดในภาพ Time Frame Day ครับ นี่ครับ ปึ๊บ มีแท่งเทียน reject ขึ้นมาสูงมากครับไต่อยู่ที่แนวรับในอดีตหรือแนวต้านในอดีตครับคือจุดนี้ครับ นี่ อยู่ที่ราคา 20.69 ครับ ซึ่งราคา 20.69 และณตอนนี้ก็ยังยืนอยู่เหนือ ราคา 20 บาทครับอันนี้เป็นตัว THB ครับRSI เริ่มงอต่ำลงครับแต่ยังยืนอยู่เหนือเส้น 50 ครับอยู่ที่ 51.74 ในภาพ Time Frame Day ครับ ต้องรอดูครับว่ากลับมาเทสที่แนวรับ เดิมๆเนี่ย อาจจะเป็นบริเวณนี้ไหมต้องไม่หลุดแนวนี้ครับ เดี๋ยว ผมจะตีกรอบให้ครับ ต้องไม่หลุดแนวนี้ครับ ที่ราคา 17 ถึง 19 หรือ 20 ครับต้องไม่หลุดมาแนวนี้เพราะถ้าหลุดมาแนวนี้หลุดกลับก็ลงกลับมาที่เดิมอาจจะเป็นนิวโลก็ได้ อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ อันนี้ เดิมนะครับเป็นกรอบที่ยังทำนิวโลลงมาเรื่อยๆครับเป็นเส้นเทรนก็ได้ โดยความรู้พื้นฐานครับก็คือเป็นเส้นเทรน ลงมาอย่างนี้แล้วเบรกขึ้นไปครับ อย่างน้อยๆถ้าย่อลงมาเนี่ยต้องไม่หลุดเส้นแนวเทรนนี้ครับถ้าหลุด เกิดเป็นนิวโลที่ต่ำกว่า ก็อย่าเพิ่งชะล่าใจครับเพื่อนๆที่กำลัง ถือยาวหรือคิดว่าอาจจะหลุดดอยหรือจะขึ้นไปอีกในไม่ช้าเนี่ยถ้าขึ้นไปอีกก็ควรจะ ยืนอยู่เหนือ เส้น ตรงนี้ครับ EMA 50 ครับ ที่เส้นนี้ บริเวณ ที่จุดน่าสนใจครับ เส้นนี้ครับ หรือที่ราคา 24.27 หรือ 25 เหรียญ 25 บาทโดยประมาณครับ โอเค วันนี้คร่าวๆครับหวังว่าเพื่อนๆที่ได้ชมคลิปนี้ก็อาจจะเป็นแนวคิดดีๆครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe แชร์ต่อให้เพื่อนๆได้ครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สุดท้ายการลงทุนครับ วันนี้ได้คำคมใหม่มาครับ ถ้าเป็นนักดนตรีก็ หากเล่นกีตาร์เป็นเนี่ยก็ย่อม ก็ไม่มีทางที่จะ ก็ย่อม ก็จำไม่ได้ มือกีตาร์ที่เล่นเป็นเอาใหม่มือกีตาร์ที่เล่นเป็นเนี่ย ก็ย่อมนิ้วด้านครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ